วันนี้มีแสงค่ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ งามเนาะ มันนี่มีแสงแดด สิบโมงฮอด บ่ายสามนั่นละคือ เดี๋ยวมันก็เริ่มหมุนแบบว่า พระอาทิตย์ตกซาเร็วสินะ หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนฮอด summer มันก็สิเป็น พระอาทิตย์ตลอดจนฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มน่ะพี่น้อง จักประมาณนั้นแหละ เห็นบ่นี่ พระอาทิตย์เริ่ม ตกซาเร็วแล้วเด้นี่มันเดือนมกราแล้วเนาะ มกรากุมภามีนาเมษา เออ โอ้ยสวย อากาศเย็นแต่ก็สวย หนาวขาวขาวเย็นเย็นนะคะ ท้ายแต่อัน หมักใหม่ มันข่างอยู่ยอดใหม่ ไอ้หิมะ คนบ้านเขาก็จะแบบนี้แหละพี่น้อง เนี่ยเห็นไหมเสาร์อาทิตย์เขาก็จะอยู่บ้านเงียบ เขาไม่ได้ออกไปเดินห้างไป ช้อปปิ้งบ้านเรานะ วันเสาร์อาทิตย์หยุดเขาก็จะอยู่กับครอบครัว แล้วเขาก็จะจ่ายกับข้าวจ่ายอาหารวันศุกร์ใช่ไหม หลังเลิกงานหรืออะไรประมาณนี้เพราะว่าร้านค้าเขาก็จะปิดเร็วนะเสาร์อาทิตย์ บางเมือง ก็ไม่เปิดเลยบางร้านเสาร์อาทิตย์ก็คือหยุดเลยเป็นวันหยุดก็หยุดไปเลย แต่ถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยก็จะเปิดแต่ก็ปิดเร็ว ก็เหมือนแบบวันหยุดทุก บริษัทก็ต้องหยุดอะไรประมาณนี้ไหม แต่ว่างาน งานที่ยายพรทำไม่มีหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็มีคนทำก็คือวนกันตารางงานก็เวียนเปลี่ยนกันไปใช่ไหมใคร อาทิตย์นี้ใครโดน เสาร์อาทิตย์ก็ทำตารางงานใครตกเสาร์อาทิตย์ก็คือทำเพราะว่า มันคล้ายๆเหมือนโรงพยาบาลใช่ไหมเป็นบ้านพักคนชรา จะต้องมีคนทำงานตลอด ก็เหมือนช่วงโควิดอะ ที่อื่นตกงานแต่งานนี้ไม่มีคนตกงานนะคะเพราะว่า เราต้องทำงานตลอด ต้องการพนักงานตลอด โอ้ยเขาเพิ่งมากวาดพื้นพี่น้องดูดิ ลานทิ้งขยะ อืมเพิ่งมากวาดดูที่ถนนน่ะ ถนนข้างในนี่เขาไม่กวาดเลยนะปกติมันจะเป็นทางรถวิ่งเนาะแต่เขายังไม่ได้กวาดดูดิ วันหยุดก็อย่างนี้แหละพนักงานก็จะหยุดกันถ้าไม่มีเหตุ ฉุกเฉินเขาก็ไม่มา
Filming jag och kastar.
อ๋อ อันนี้ pepper อันนี้ pepper อันนี้ก็คือขยะนะคะ กระดาษ This thing
Ah, papper.
บอกว่า ขยะ
Papper.
ขยะก็ กระดาษกับ นี่อะไร พลาสติกกับกระดาษก็แยกกันนะคะพี่น้อง
Ja, plastika där.
เอ๊ะพลาสติก
Ja, där plastik.
อันนี้พลาสติกนี่ค่ะ โอ้ โอ้นะพลาสติกโอ้อันนี้ป๊อก อยู่นี่เลยค่ะ นี่อะไรเนี่ย นี่กระดาษ กระดาษ นี่ล่ะ นี่คือ
Metal. Där borta.
อ่าอันนี้พลาสติกอ่ะ ไป ทีนี้ก็ อันนี้พี่น้องอันฟอยต้องทิมน้ำอ่า ทิมน้ำมันนี่วะ ฟอยทิมตรงไหนเนี่ย ทิ้งตรงนี้หรือตรงนี้ ไปพี่น้องแล้วแล้ว เอาสิย่างไปคุบเดี๋ยวบานนี่ทิ้งขยะเสร็จแล้วก็จะเดินไปคุบนะคะ เย็นมือพี่น้อง ขี้ฟ้าไหม มันจะเป็นไอด้วยนั่นไออ่า ไอเหมือนไอหมอกอะไอน้ำแข็งแหม
Där slider.
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพื้นพื้นพี่น้องพื้นเป็นน้ำแข็ง เขาเขากวาดที่มาออกข้างล่างมันเป็นน้ำแข็งไหมไปละค่ะ ไปช้อปปิ้งต่อพอกันไม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า